สวัสดีครับพ่อไข่มุกครับ
สวัสดีครับ
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็เช่นเดิมครับมาติดตามแนวทางความฝันของพ่อไข่มุกครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดของวันที่2 มกราคม 68 ครับท่านผู้ชมครับ ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับท่านผู้ชมก็คงจะจำได้เนาะครับที่พ่อไข่มุกเล่าแนวทางแล้วก็ ตีตัวเลขให้ท่านผู้ชมเนาะครับตีตัวเลขให้มาก็คือ367ครับท่านผู้ชมครับเกือบแตก3ตัวเนาะ
ครับ
ครับ367เลขออก863เนาะ
ครับ
ครับก็เข้า3663ถ้าตัดเอาเนาะพี่เนาะก็คือตัดเป็น3663ครับแล้วก็เห็น
ครับ
พี่บอกว่าพี่ให้แนวทางก็คือ097ด้วยแต่ 097มันไปออกเลขหน้าของรางวัลที่1
ครับ ครับ
097863เนาะ
ครับ
เลขของพี่ก็ ถือว่าใกล้เคียงมากเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ
เฉียดหน่อยหนึ่ง
ครับเลขรางวัลที่1เลยเนาะพี่
ครับ
ครับโอเคครับในงวดนี้ก็คือพ่อไข่มุกก็บอกผมว่าฝันแล้วครับท่านผู้ชมครับฝันตั้งแต่วันไหนครับพี่
ตั้งแต่ต่องวดเลยครับ
อ๋อตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะ
ครับ แต่ว่าบ่มี เวลาอยู่นะ
ครับ
ครับมัวแต่ไปรับจ้างเขานะครับ
ครับก็คือผมโทรมาหาตลอดเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ครับแต่พ่อไข่มุกเองเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านครับก็คือช่วงนี้ก็มีคนมาจ้างเนาะ
ครับ
ให้ไปทำงานครับก็คือไม่ค่อยว่างครับก็วันนี้ก็หยุดพอดีได้ว่างเนาะ
ครับ ครับ
ก็โทรบอกให้ผมมาพอดีครับท่านผู้ชมฝันนี้พ่อไข่มุกฝันตั้งแต่ต่องวดนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ฝันเมื่อคืนนี้นะ
ครับ
เนาะ
ครับ
ครับ โอเคครับเดี๋ยวให้พ่อไข่มุกเล่าความฝันให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับว่าในครั้งนี้พ่อไข่มุกฝันเห็นอะไรบ้างแล้วก็เจอเหตุการณ์ในความฝันเจออะไรบ้างเนาะ
ครับ
ครับแล้วก็มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านเป็นเลขตัวไหนบ้าง
ครับ
ครับโอเคครับเริ่มเล่าเลยครับพี่
ครับฝันก็ ว่าพากัน หลายคนนี่แหละครับ พากันย่างเล่นนะย่างคุยกันธรรมดาตามปกติเนาะ พอคุยไปคุยไปพอออกจากหมู่บ้านไปนั่น มันก็สิเป็นมันก็บ่เชิงว่าป่าดอกครับมันก็แปลนเบิดแล้วนะมันก็ที่แบบธรรมดานี่แหละ ก็เว้ากันบัดทีนี้ พอหันไปบัดนี้ สุคนเลยเด้เหลือบไปเนี่ยเห็นกบอยู่สองโตว ก็เจ้าว่า กบเพิ่นว่าเอาไหมเพิ่นว่า ผมก็บอกเขาว่าเจ้าจับเอาไหมเพิ่นว่า โอ้ยบ่เอาดอกแค่สองโตหนึ่งเพิ่นว่าผมก็เลยว่าโอเคบ่มีไผเอาเดี๋ยวผมเอาเองผมว่านะกบตัวใหญ่เด้ครับพี่บักหล่นมือพี่เลยเด้
ครับ
ผมก็ก้มจับมาสองโต บาทนี้พอจับขึ้นมาฝนลิ่นไหมครับ บาทนี้ฝนลิ่นเอ้า ฝนลิ่นบาทนี้ กบมันออกมาอีกบาทนี้มันเต้นออกมาแต่ว่า บ่ได้เต้นออกมาเทื่อละโตเลยครับเขาสิเต้นออกมาเป็นครัวคือจังว่ากบมันเขาง่ายนะครับ มันเต้นออกมาหม่องนี้คู่หนึ่งสองโตหม่องนี้ก็คู่หนึ่งสองโต บ่มีไผจับมีแต่ผมจับผู้เดียวผมก็จับว่าเห็นมันหลายแห้งผมก็ใส่เสื้อไปนี่แล้วนี่ ใส่เสื้อไปนี่ไว้ ใส่จนเต็มไหม ว่าทีนี้ฝนก็ยังลิ่นอยู่กบมันก็ยังเต้นออกมาอยู่เป็นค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 ู่อยู่
ครับ
ครับ ว่าทีนี้ผมว่าโอ้ยพอแล้วผมว่าบ่มีหยังใส่แล้ว บัดผู้อยู่ข้างๆผมว่า เอาอีกเพิ่นว่านี่ถุงปุ๋ยเพิ่นว่า ผมก็เอาอันนั้นแหละเทใส่ถุงปุ๋ย ใส่ไว้แล้วก็ตั้งไว้ ผมก็จับอีก พอผมจับอีกผมก็ไปเทใส่ ฝนก็หยุดตกหยุดลิ่นนะ
ครับ
หยุดลิ่นผมก็มันก็ยังอยู่อีกอันที่มันออกมามันก็อยู่บ่เต้นไปใส่ไหมเต้นมาอยู่แต่มองหน้าผมอะนะ
อืม
ผมก็จับ ใส่จน เต็มถุงปุ๋ยเลยครับเต็มหอดปากเลยเป็นถุงปุ๋ยนี่อ้าเลยเต็มเลยแต่ว่ากบบ่เต้นออก บาดนี้ ผมก็ไปส่องเบิ่งอีก ก้มส่องเบิ่ง บาดนี้ โอ้สงสัยสิเบิดแล้วมั้งผมว่าบ่เห็นกบแล้วนะ บ่ทันโดนเห็นใบไม้น่ะมันกระดิกขึ้นนะกระดิกปั๊บปั๊บบัดนี้โผล่มาแต่หัวบัดนี้ อู้ ไง ไงแห้งหัวนี่ บ่เห็นโตเด้ กบเบิ่งไกลๆบัดนี้ กบตัวนั้นไหมครับตัวใหญ่ใหญ่ เต้นมาหาผมผมก็เจอจ้อสะดุ้งเลยครับ
อ๋อ
ตื่นเลยความฝันก็มีซ้ำนี่แหละครับ
พี่เจอกบ พญากบ
ครับ สงสัยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวสุดท้ายน่ะใหญ่แห้ง
เฮ็ดให้ตกใจจนตื่นเนาะพี่เนาะ
ครับเต้นมาหาต่อหน้าผมเลยนะ
ครับ อ๋อในครั้งนี้นี่คือพี่ฝันเกี่ยวกับกบทั้งนั้นเลยเนาะ
ครับ
ครับได้จับกบพร้อมครับแต่กบที่ว่ากระโดดมาหาเนี่ยมันบ่หนีไปไส
บ่ครับ
ครับมันกระโดดมาให้ พี่จับ
ให้จับครับ
ครับ
กระโดดมาเป็นคู่
แล้วก็ โดดมาหาพี่นี่เป็นคู่เป็นคู่
ครับ
ครับเที่ยละสองตัว
ครับ
คือเอาบ่หวาดบ่ไหวเนาะพี่
แม่นครับ
เอาใส่เสื้อกับปานนั้นเนาะ
ครับ เอาไปใส่ถุงปุ๋ยจนเต็มหอดปากถุงปุ๋ยเลยถุงปุ๋ยอ้าเลยเด้ครับเต็มแต่ว่ากบก็บ่เต้นออกจากถุงปุ๋ยไหม
อ๋อ ครับครับฝันแบบนี้ถือว่าเป็นฝันที่ดีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับตามคนโบราณเพิ่นว่ามาเนาะ
ครับ
ครับเดี๋ยวทีนี้ให้ พ่อไข่มุก ตีตัวเลขเนาะพี่
ครับ
ครับพี่สิตีเป็นตัวไหนเนี่ยครับลองแจ้งให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับผม
ตีผมก็สิตีเป็น ตอนแรกคือจับอยู่แล้วมันก็เจ็ดนะครับกบก็คือเก้าอยู่แล้วบัดนี้คือในถุงปุ๋ยอ่ะถ้าในถุงปุ๋ยมันเต็มฮอดปากนะครับ
ครับ
เต็มฮอดปากแล้วมันอ้าเป็นวงกลมนะครับผมสิตีเป็น790ครับ ตี
790
ครับ
ครับ
790แล้วก็794 794นี่คือว่าผมใส่เสื้อเนาะเสื้อคือ4เนาะ
ครับ
ตอนแรกนั่นใส่เสื้อนะแล้วก็ กบที่ว่ามันอยู่เป็นคูผมก็สิตีเป็น992ครับ
อ๋อ 992มี790
ครับ ครับ
792 794
794 ครับแล้วก็992
อ๋อ790 992แล้วก็794
ครับ
คือตัวนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้พ่อไข่มุกกตีตาม เหตุการณ์ในความฝันครับแล้วก็ตามความเข้าใจของตัวเองเนาะ
ครับ
ครับหรือว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปนี้ครับก็ซอยพ่อไข่มุกวิเคราะห์ตัวเลขคอมเมนต์มาเนี่ยครับว่าฝันแบบนี้สิตีตัวเลขได้เป็นตัวใดแน่เนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะวิเคราะห์ตัวเลขผิดพลาด
ครับ
ครับก็ขออาศัยท่านผู้ชมนำที่เพิ่นมีประสบการณ์ในความฝัน ที่เป็นลักษณะเดียวกันเนาะ
ครับ
ครับ ตัวเลขครับ ตัวเลขคือ790ครับท่านผู้ชมครับระวัง760ครับแล้วก็992นะครับให้ระวัง662ไว้ด้วยนะครับ <coughs> แล้วก็794ระวัง764ไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับเลข9นะครับให้กันเลข6ด้วยนะครับท่านผู้ชมถ้านำไปประกอบการเสี่ยงโชคนะครับที่ผมวงกลมไว้ให้ก็คือ เลข6ครับท่านผู้ชมครับก็คือกันจากเลข9เป็นเลข6ไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อไข่มุกเล่ามาก็คือความฝันครับไม่ใช่เรื่องจริงเนาะครับในรอบนี้สรุปแล้วก็คือฝันว่าตัวเองได้จับกบแต่กบมาเต้นมาให้จับเนี่ยทีละคู่ก็คือทีละ2ตัว
ครับ ครับ ครับ
ครับ หรือว่า792ก็ไม่รู้เนาะพี่ครับบางท่านอาจจะตีแตกต่างออกไป
ครับ แม่นครับอาการนี้ก็ฝากให้
ครับ
FC ตีเอานำนะครับเนาะ
ครับ
ครับ
ว่ามันตีได้หลายแบบหลายอย่างเนาะ
ครับ
ครับโอเคครับก็มีประมาณนี้ครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่รับชมคลิปนี้ครับคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาครับมีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองเฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านครับขอบคุณพ่อไข่มุกด้วยครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับ ครับ
อวยพรใน FC จังหน่อยนะครับพี่
ก็จังใดก็ขอให้ FC เขยอีสานใต้เนาะครับเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อครับงวดนี้
สาธุครับ
สาธุ